สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนไปเรียนที่เมืองจีน บางคนเนี่ยไม่เคยไปเรียนเมืองนอกเลยทำให้ไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง ไปถึงแล้วจะต้องใช้ชีวิตยังไง เตรียมตัวไปเรียนที่เมืองจีนนะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง คลิปนี้มีบอกหมดเลย ไปดูกัน ฮัลโหลมาเจอกับช่อง Pingpingchu อีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนไปเรียนที่เมืองจีนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะคลิปนี้ปิงทำขึ้นมาเพื่อนักเรียนที่กำลังจะไปเรียนจีนกับ Goshanghai ของปิงนะคะกำลังจะไปเดือนกุมภานี้นะคะ ซึ่งตัวปิงเองอะพาไปด้วย Goshanghai ก็คือเป็นบริษัทเอเจนซี่ของปิงเองนะคะ ก็คือพอมีนักเรียนสมัครเข้ามาแล้วกำลังจะเดินทางนะคะ ปิงก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าปิงควรที่จะบอกน้องๆนะคะ ว่าเราจะเตรียมตัวไปเรียนจีนยังไงบ้าง บางคนเนี่ยไม่เคยไปเรียนเมืองนอกเลย หรือว่าไม่เคยไปต่างบ้านต่างเมืองหรือว่าไปอยู่เองเลยนะคะทำให้ไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง ไปถึงแล้วจะต้องใช้ชีวิตยังไง หรือว่าจากที่เนี่ยเราจะต้องเอาอะไรไปบ้างยังไงนะคะ ก็คลิปนี้บอกทั้งหมดเลย ครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตที่จะไปอยู่ที่นู่นนะคะ ใครที่ไม่เคยไปเรียนเมืองนอกคนเดียว หรือว่าไม่เคยไปเรียนต่างประเทศคนเดียว ไม่เคยไปไหนนอกบ้านก็คือเรียนโรงเรียนในไทยตลอดนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ปิงมีคลิปนี้เป็นตัวช่วยให้ทุกคนนะคะ เตรียมตัวไปแล้วก็ใครที่ไปกับเอเจนซี่ Goshanghai กับปิงเนี่ยก็สบายใจได้เลยเพราะว่าตัวปิงเองไปด้วยนะคะ ถ้าไปถึงนู่นแล้วมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือปิงอยู่กับน้องๆในวันนั้นเลย ก็คือปิงบินไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็พอไปถึงมหาลัยอ่ะปิงก็จะพาเข้ามหาลัยเข้าหออะไรให้เรียบร้อยนะคะ เข้าเรียนสมัครเรียนอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วปิงถึงจะบินกลับเมืองไทยนะคะ ก็ยังไงใครไปกับ Goshanghai ก็สบายใจได้เลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วคนที่ไปเองหรือว่าไปกับเอเจนซี่อื่นๆเนี่ยก็สามารถดูได้นะคะ เพราะว่าก็เป็นการเตรียมตัวไปเรียนที่จีนนั่นแหละนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปกับเอเจนซี่ปิงก็ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามปิงได้เหมือนกันนะคะไปเราไปเริ่มกันก่อนอย่างแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง Pingpingchu นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะ ใครอยากให้ปิงทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวปิงจะมาทำคลิปให้หลังจากคลิปนี้นะคะ ปิงเป็นช่องที่ลงคลิปไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่แต่พยายามลงให้นะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาจะได้มีไอเดียแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนบ่อยๆนะคะ ปิงพูดเร็วอีกแล้วปิงจะพยายามพูดช้าลงนะคะ <laughs> ไปเริ่มกันเลย ข้อแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยแน่นอนสำคัญที่สุดการไปต่างประเทศก็คือพาสปอร์ตนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อย่างแรกพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปแค่ summer camp คือถ้าสมมติว่าเป็นเอเจนซี่ของปิงนะคะ ก็จะมีไปเรียนภาษาแบบภาษา สี่ เดือนก็คือ หนึ่ง เทอมนะคะ หรือว่าภาษา หนึ่ง ปี หรือว่าจะเป็น summer camp นะคะ summer camp เนี่ยมีตั้งแต่สอง week สาม week ห้า week เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ใน หนึ่ง ปีเนี่ยมีระยะเวลาให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า summer camp เนี่ยเป็นระยะเวลาที่ปิงกำหนดขึ้นมาเองนะคะ ปิง co กับมหาลัยแล้วก็จัด summer camp ขึ้นมาในเวลาที่ปิงคิดว่าเด็กนักเรียนไทยน่าจะปิดเทอมอยู่ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนน่าจะเป็นวันหยุดแล้วก็ว่างพอดีนะคะ แล้วก็จะไป summer camp ที่นู่นไม่ว่าจะเป็นสอง week สาม week ห้า week นะคะ ก็เป็นการเรียนภาษาเนี่ยแหละอ๋อหรือว่ามันจะมีปอตรีด้วยแล้วก็ปอโทนะคะ ไม่ว่าจะไปเรียนที่จีนแบบไหนก็สามารถเตรียมตัวแบบที่ปิงบอกทุกอย่างไปได้เลยนะคะ ไป ก็อย่างแรกเลยก็คือพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครไป summer camp สอง week สาม week เนี่ยไม่ต้องทำวีซ่าแล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้ไปที่เมืองจีนฟรีวีซ่าแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครไปเกิน หนึ่ง เดือนเนี่ยก็จะต้องทำวีซ่าเป็นนักเรียนไปนะคะ ซึ่งวีซ่านี้นะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกไว้นะคะ ปิงจะพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะจริงๆวีซ่าเนี่ยมันจะมี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะคะ ซึ่งมันต่างกันตรงที่แล้วเวลาที่เราอยู่เมืองจีน แล้วก็การเข้าออกแต่ละครั้งในเมืองจีนกับเมืองไทยอะไรเงี้ย ซึ่งรายละเอียดวีซ่าเนี่ยเดี๋ยวปิงมาทำคลิปให้อีกคลิปหนึ่งใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครที่จะไปเรียนก็ต้องทำวีซ่าไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเทอมก็คือสี่เดือนนะคะ ไม่ว่าจะไปเองหรือว่าไปกับปิงหรือไปกับเอเจนซี่ไหนก็ตามนะคะ เวลาเราสมัครเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีอีเมลส่งมาให้ แล้วก็จะมีเอกสารส่งมาให้นะคะ แล้วเราก็เอาเอกสารพวกนั้นเนี่ยไปทำวีซ่านะคะ ใครไปเรียนระยะยาวหน่อยก็ทำวีซ่าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปการใช้ชีวิตที่นู่นนะคะ ปิงก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยพกบัตรเครดิตไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครอายุยังน้อยอยู่นะคะ สามารถพกบัตรเครดิตของพ่อแม่ไปได้นะ เพราะว่าตอนสมัยก่อนที่ปิงเรียนอะปิงไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ แม่ก็เอาบัตรเครดิตที่เป็นบัตรฉุกเฉินอะให้ปิงไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่ามันฉุกเฉินจริงๆ แล้วแบบเราไม่มีเงินสดหรือว่าอะไรเงี้ย อย่างน้อยเรามีบัตรเครดิตเอาไว้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าบางทีอะปิงไปเรียนตอนนั้นไปเรียนมปลายที่ปักกิ่งนะคะ อยู่ดีๆเขาจะให้ชำระอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเงินสดเรากว่าแม่จะโอนมาให้ หรือว่ากว่าเงินจะเข้าบัญชีเราต้องไปเบิกอะไรเงี้ยมันยากนะคะ ก็เลยมีบัตรเครดิตไว้สำรอง ไม่ว่าจะเป็นกรณีฉุกเฉินใดๆก็ตาม ก็แนะนำให้มีบัตรเครดิตไปด้วยนะคะ ตอนปิงไปเรียนตั้งแต่อายุประมาณสิบห้าสิบหก ตอนมปลายเนี่ยปิงก็มีบัตรเครดิตสำรองของแม่ไปด้วยแล้วนะคะ เพราะว่าเผื่อฉุกเฉิน เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะเราก็พกไปด้วยนะคะ โอเค มีพาสปอร์ต บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปิงแนะนำอันนี้ไม่ได้สปอนนะ คือคลิปนี้ไม่มีอะไรสปอนเลย ทุกอย่างปิงแนะนำด้วยตัวปิงเองนะคะ ด้วยการที่ปิงเคยไป ปิงเคยเรียนอยู่ที่นู่น แปด ปีด้วย แล้วก็เวลาไปเที่ยวหรือไปอะไรอะปิงพกทุกอย่างที่เป็นแบบในกรณีฉุกเฉินไปทั้งหมดเลย อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นบัตรแบบ Travel Card อย่างเช่นเอ่อ เอส ซี บี Planet อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวปิงเองอะเพิ่งจะมาใช้ เอส ซี บี Planet หลังๆมานี้ แต่รู้สึกว่าสะดวกมากๆเลย แล้วอย่างหนึ่งก็คือ rate เงินที่แลกอะถูกมาก เราไปทำ เอส ซี บี Planet อะก็คือถ้าทำที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์จะได้บัตรเดี๋ยวนั้นเลยวันนั้นเลยนะคะ คือมีครั้งหนึ่งอะรอบที่ปิงไปเฉิงตูนะคะ จริงๆอะปิงไม่เคยใช้ Travel Card มาก่อนเลย แล้วรอบที่ไปเฉิงตูอะเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากแลกเงินสดไปเยอะ เพราะว่าเวลาแลกเงินสดไปแล้วพอกลับมาจากเที่ยวอ่ะมันจะต้องมีเศษเหรียญเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพก Travel Card ไปด้วยนะคะ แล้วก็เลยเลือก เอส ซี บี Planet เพราะว่ากำลังจะเดินทางพรุ่งนี้แล้ว แต่เพิ่งจะมาตัดสินใจทำวันนี้ แล้วก็เลยหาอันที่มันสามารถทำวันนี้แล้วได้วันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือของไทยพาณิชย์แล้วก็ rate ก็ค่อนข้างถูก เราแลกเงินจากธนาคารไทยโอนเข้าไปใน เอส ซี บี แล้วก็แลกกับ rate ของเขานะคะ คือ rate ค่อนข้างดีเลย แล้วก็พอไปถึงที่นู่นนะก็คือแบบติดบัตรอะไรได้เลยอะไรเงี้ย คือใช้สบายมาก ก็แนะนำบัตร Travel Card ไปนะคะ Travel Card กับบัตรเครดิตอะมันก็จะต่างกันนะทุกคน ก็ลองไปศึกษาดู ใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ก่อน เดี๋ยวปิงจะมาบอกให้นะคะ จริงๆ Travel Card มีหลายธนาคารมากๆ แล้วแต่ใครจะสะดวกที่ไหนเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่ตัวปิงเองเคยใช้ เอส ซี บี Planet แล้วรู้สึกว่า สะดวกแล้วก็ rate ค่อนข้างถูกนะคะก็แล้วก็ได้บัตรเร็วมากด้วยนะคะก็ยังไงก็ลองไปหาข้อมูลดูแต่แนะนำให้พก travel card ไปด้วยนะคะเผื่อฉุกเฉินอย่างที่บอกถ้าไม่ฉุกเฉินก็ดีไปแต่ว่าเผื่อว่าเผื่อคำว่าเผื่อนะคะทุกคนปิงแนะนำอย่างหนึ่งนะคะหลังมาเนี้ยทุกคนจะคิดว่าเออไม่ต้องใช้เงินสดแล้วอะไรอย่างงี้นะคะแบบว่าเออ cashless อะไรเงี้ยก็จะไม่แลกเงินสดไปแต่ยังไงแล้วซะตัวปิงเองทุกครั้งที่ไปเมืองจีนหรือไปประเทศไหนปิงจะแลกเงินสดไปด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อฉุกเฉินอย่างที่บอกปิงรู้สึกว่าการใช้เงินแล้วก็แบบพาสปอร์ตหรือว่าอะไรต่างๆที่ปิงจะบอกในคลิปนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่รู้เลยว่าไปถึงนู่นแล้วมันจะใช้บัตรได้หรือเปล่าหรือใช้บัตรไม่ได้เราต้องใช้เงินสดแทนหรือว่าไปขึ้นรถขึ้นแท็กซี่การเดินทางอะไรอย่างงี้นะคะปิงก็เลยจะแนะนำตลอดไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่กำลังจะไปเรียนที่จีนหรือว่าเป็นคนที่กำลังจะไปท่องเที่ยวหรือคนที่มาใช้บริการรถตู้ปิงเนี่ยปิงจะแนะนำตลอดนะคะว่าให้แลกเงินสดไปเผื่อเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเพราะว่าจริงๆแล้วอะเมืองจีนมันใช้ Alipay ใช้ WeChat ใช้บัตรเครดิตใช้ cashless อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบต้องใช้เงินสดหรือว่าบางทีแบบเอ้ยอยู่ๆมันรูดไม่ผ่านหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็เลยแนะนำให้แลกเงินสดไปเผื่อซึ่งบางทีอะซูเปอร์มาร์เก็ตแบบพื้นบ้านอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่รับนะคะแบบเขาไม่รับอย่างอื่นเขาอาจจะรับเงินสดอะไรเงี้ยหรือเราจะซื้อน้ำสักหนึ่งหยวนสองหยวนอย่างเงี้ยมันก็แบบลำบากถ้าเราไม่มีเงินสดเลยแม้แต่หยวนเดียวติดตัวนะคะปิงก็เลยแนะนำว่าให้แลกเงินสดไปเผื่อแล้วก็ช่วงนี้ rate หยวนก็ค่อนข้างลงด้วยนะคะก็ยังไงก็ลองแลก rate เงินสดไปเผื่อบางทีอะ rate เงินสดก็ค่อนข้างถูกเหมือนกันอันนี้เป็นข้อแรกนะคะในข้อแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็แนะนำให้ทุกคนเผื่อไปตามนี้เลยเพราะว่าตัวปิงเองอะเตรียมตัวไปแบบนี้เลยนะคะก็ข้อแรกผ่านไปนะคะสรุปพาสปอร์ตสำคัญที่สุดนะคะใครไปเรียนระยะยาวก็ทำวีซ่าไปให้เรียบร้อยนะคะทำอะไรเผื่อเวลากันนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คิดมาก่อนได้บัตรเครดิตเอาไปเผื่อนะคะใครที่อายุยังน้อยและทำบัตรเครดิตเองไม่ได้เนี่ยคุณแม่สามารถมีบัตรสำรองบัตรเสริมอย่างเงี้ยให้คุณลูกไปได้นะคะเพราะว่าตอนปิงไปอายุสิบกว่าประมาณสิบหก สิบเจ็ดอะไรเงี้ยปิงก็บัตรสำรองเสริมของแม่ไปเหมือนกันนะคะแล้วก็บัตร Travel Card นะคะใช้ดีมาก rate ถูกแล้วก็สะดวกสบายนะคะแล้วก็เยอะมากพาสปอร์ตบัตรเครดิตบัตร Travel Card นะคะแล้วก็แลกเงินสดไปเผื่อนะคะทุกคนไปที่ข้อสองค่ะโอเคข้อสองอันนี้นะคะก็คือปิงรู้สึกว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมไปเลยสำคัญอย่างยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นก็คือยาประจำตัวนะคะจริงๆแล้วอะบางคนอาจจะบอกว่าเออไม่มีโรคประจำตัวเลยอ่ะอันนี้ก็ดีเลยเลิศนะคะแต่ว่าอย่างเช่นปิงอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตอนไปก็เป็นภูมิแพ้เป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยาแก้ภูมิแพ้ที่นู่นอาจจะไม่ถูกกับเราหรือว่าเราไปใหม่ๆเราอาจจะพูดจีนไม่ได้เลยมันเป็นประเทศที่จะไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้นะคะมันก็เลยแบบว่าตัวยาอะไรพวกนี้ปิงแนะนำว่าให้พกไปดีกว่าเอออย่างเช่นยาพื้นบ้านทั่วไปยาแก้ปวดหัวยาแก้ลดไข้ลดน้ำมูกแก้ไอคือพกไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้มันแบบว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรขึ้นมามันมีเผื่อสำรองไว้นะคะส่วนตัวปิงตอนนั้นคือพกเยอะมากๆคือยาแก้แพ้เพราะว่าเป็นคนแพ้อากาศง่ายมากนะคะแล้วก็ยาแก้ปวดหัว ยาแก้ไมเกรนไทลินอลที่พกหลักๆเลยตอนนั้นนะคะก็ใครมียาอะไรที่ตัวเองจะต้องกินเป็นประจำหรือว่ายาอะไรที่รู้สึกว่ามันจำเป็นต่อชีวิตนะคะก็ควรพกไปนะคะเพราะว่าพอไปถึงที่นู่นอ่ะมันจะหายากนะคะแล้วภาษาจีนอ่ะมันค่อนข้างยากด้วยขนาดปิงอยู่มาแบบ เจ็ดแปด ปีอ่ะปิงยังพกยาไปทุกครั้งที่ไปนะคะเพราะว่ายาไทยกับยาที่นู่นมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอะไรที่มันถูกกับเราหรือว่าเดี๋ยวเราไปกินแล้วมันจะไปแพ้ที่นู่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปิงก็แนะนำให้พกไปดีกว่านะคะอะไรที่เป็นยาสามัญประจำบ้านยาประจำตัวที่ตัวเองจะต้องมียาจำเป็นต่างๆพกไปนะคะต่อไปนะคะคนถามเยอะมากๆโดยเฉพาะนักเรียนที่กำลังจะไปกับปิงรอบนี้นะคะถามเรื่องซิมซิมโทรศัพท์ซึ่งรอบนี้ที่ปิงพาเด็กๆไปเนี่ยจะเป็นรอบเอ่อเรียนภาษาสี่เดือนนะคะทุกคนจะกังวลว่าเราจะไปซื้อซิมจีนที่นู่นไหมหรือเราจะซื้อซิมไทยจากที่นี่ไปเลยดีอะไรอย่างงี้นะคะก็จริงๆแล้วสี่เดือนมันไม่ได้เป็นระยะเวลานานมากแต่ว่าปิงจะแนะนำว่าถ้าใครกังวลเรื่องที่จะติดต่อที่บ้านไม่ได้เพราะว่าเมืองจีนเนี่ยใช้ ไลน์ ไม่ได้ ไอ จี ไม่ได้ Facebook ไม่ได้ TikTok ไม่ได้คือไม่ได้หมดเลยนะคะต้องใช้ผ่าน วี พี เอ็น เท่านั้นแล้วเวลาที่เราใช้ซิมจีนที่นู่นเนี่ย วี พี เอ็น มันจะต้องต่อในแอปพลิเคชันแยกมันจะไม่เหมือนกับว่าเวลาเราซื้อซิม True Fi หรือว่าซิมจากที่ไทยแล้วไปเปิดโรมมิ่งที่นู่นเวลาเปิดโรมมิ่งที่นู่นมันจะใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าคนที่อยู่สี่เดือนหรือว่าไปอยู่ปีนึงหรือว่าไปอยู่ระยะเวลานานเนี่ยปิงมีทางเลือกให้นะคะก็คืออย่างแรกก็คือตอนไปแรกๆเนี่ยซื้อซิม True Fi ไปก่อนสามารถซื้อเจ็ดวันซื้อเดือนนึงไปก่อนได้แล้วพอซื้อไปถึงนู่นอ่ะปิงจะพาไปซื้อซิมจีนอยู่แล้วนะคะคือทุกคนที่ไปกับเอเจนซี่ปิงอ่ะปิงจะพาไปซื้อซิมจีนที่นู่นเปิดซิมใหม่ซึ่งการเปิดซิมที่นู่นก็คือใช้แค่พาสปอร์ตนะคะเปิดซิมใหม่ปุ๊บก็จะมีเบอร์จีนที่โทรที่นู่นได้เวลาแบบว่าโทรหาอาจารย์หรือว่าโทรหาเพื่อนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีซิมจีนติดไว้นะคะส่วนซิม True Fi เอาไปเพื่อแรกๆที่เรายังไม่ชินในการใช้ชีวิตที่นู่นหรือเราติด ไอ จี ติด Facebook ติดโซเชียลต้องคุยกับเพื่อนกับพ่อแม่ผ่าน ไลน์ เนี่ยก็แนะนำว่าซื้อซิม True Fi ไปก็ได้นะคะไปเผื่อไว้แล้วพอไปถึงที่นู่นปิงไปซื้อซิมจีนให้แล้วก็ค่อยๆฝึกเรียนรู้ใช้ วี พี เอ็น ที่นู่นนะคะแต่ว่าแบบนี้มันก็จะต้องเสียเงินสองต่อก็คือซิม True Fi ต่อหนึ่งปิงไม่แน่ใจว่าซิม True Fi น่าจะประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทถ้าเป็นอาทิตย์เดียวนะคะแล้วก็พอไปถึงนู่นนะก็ซื้อซิมจีนแล้วก็ซิมจีนที่นู่นเนี่ยก็จะเหมือนที่ไทยเลยเป็นรายเดือนแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตให้อะไรประมาณนี้ความต่างของซิมไทยกับซิมจีนก็คือซิมไทยที่ไปเปิดที่นู่นน่ะจะใช้ทุกอย่างได้เหมือนที่ไทยเลยเราจะไม่มีการบล็อกอะไรใดๆทั้งนั้นแต่ซิมจีนที่ไปซื้อใหม่ตอนที่ปิงพาไปเรียนที่นู่นเนี่ยจะไม่สามารถใช้อะไรที่ไทยใช้ได้เลย ไลน์ Facebook ไอ จี TikTok ใช้ไม่ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่ทุกคนเลยเมื่อก่อนตอนปิงปิงไม่ได้ซื้อซิม True Fi ไปปิงก็คือไปถึงที่นู่นแล้วไปซื้อซิมจีนที่นู่นแล้วก็ใช้ของที่นู่นแล้วเวลาที่จะเข้า ไลน์ เข้า ไอ จี Facebook ก็คือเข้าผ่าน วี พี เอ็น นะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเริ่มติดโซเชียลกันมากกว่าสมัยก่อนที่ปิงอยู่เนาะก็สามารถซื้อซิม True Fi ไปได้นะคะไปไปใช้ประมาณเจ็ดวันสิบวันแรกก่อนแล้วระหว่างนั้นนะก็ค่อยๆ คุ้นชินกับซิมจีนแล้วก็เปิด วี พี เอ็น แล้วลองใช้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะให้เตรียมไปก็คือการโหลดแอป เดี๋ยวปิงจะไปบอกในข้อต่อไปอีกทีละกันเนาะ แต่ว่าอันนี้เกริ่นว่าเวลาที่เราจะต้องคุยกับพ่อแม่เนาะ เวลาเราไปต่างประเทศเราต้องติดต่อพ่อแม่อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงนะคะว่าเราเข้าหอดีไหมถึงมหาลัยปลอดภัยหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม เอเจนซี่ดูแลดีหรือเปล่านะคะ ก็จะต้องคุยกับพ่อแม่อยู่แล้วเนาะ ซึ่งการคุยกับพ่อแม่เนี้ยทุกคนส่วนใหญ่จะคุยผ่านไลน์ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากซื้อซิมทูไฟไปแล้วกลัวว่าไปถึงนู่นจะติดต่อพ่อแม่ไม่ได้เนี่ย ก็โหลดแอป WeChat ไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปพูดในข้อต่อไปนะทุกคน แต่ว่านี่ปิงเกริ่นให้ก่อน เพราะว่าปิงเข้าใจสมัยก่อนปิงยังเด็กอยู่สิบกว่าเงี้ย พอเราไปถึงนู่นน่ะพ่อแม่จะเป็นห่วงแล้วว่า เอ้ย เครื่องเวลานี้น่าจะ land แล้วนะ แล้วเราถึงมหาลัยดีหรือเปล่า เข้าหอปลอดภัยไหม มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางหรือเปล่า เราเดินทางปลอดภัยหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกให้ในข้อต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ก็อันนี้เลยเป็นการโหลดแอปพลิเคชันที่จำเป็นนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครซื้อซิมทูไฟไป ปิงก็ยังแนะนำให้โหลดแอปอยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ไปอยู่ที่นู่นจะต้องใช้แอปพวกนี้นะคะ เป็นแอปที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นแอป WeChat ก็คือแทน ไลน์ เอ่อ แอป Baidu Map ก็คือแทน Google Map ซึ่งที่เมืองจีนเนี่ยใช้ Google Map ไม่ได้นะคะ ก็คือต้องใช้ Baidu Map มากกว่า Baidu Map เนี่ยจะตรงเป๊ะที่สุดการหาแผนที่หรือว่าการเดินทางต่างๆนะคะ ควรใช้ Baidu Map บอกอย่างนี้เลย คือบางคนบอกว่าไปนู่น Google Map ยังใช้ได้ มันก็อาจจะใช้ได้ แต่มันจะไม่ได้ตรงเป๊ะเหมือน Baidu Map มันจะไม่ได้เสถียรเหมือนกับ Baidu Map นะคะ เพราะว่าอยู่ในเมืองจีนเขาก็ให้ใช้แอปของเขา ซึ่งทุกครั้งที่ปิงไปเที่ยวเมืองจีนหรือว่าไปอยู่ที่นู่นเนี่ยปิงใช้ Baidu Map ตลอด ไม่เคยใช้ Google Map เลย คือบางคนที่ไปเที่ยวแล้วซื้อซิมทูไฟไป บอกว่า Google Map ยังใช้ได้อยู่ นั่นเป็นเพราะว่าซิมทูไฟเนี่ยมันไม่ได้บล็อกแอปต่างๆที่เราใช้เมืองไทยนะคะ แต่พอไปถึงที่นู่น Google Map มันจะใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นข้อนี้ปิงจะมาบอกชื่อแอปที่ควรโหลดไปเลยนะคะ แล้วทุกคนก็สามารถโหลดเก็บในมือถือไว้ก่อน พอไปถึงนู่นค่อยใช้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ WeChat อย่างที่บอกว่ามันมาแทน ไลน์ ใครที่ซื้อซิมทูไฟไปก็ยังแนะนำให้โหลด WeChat อยู่ดี แล้วก็โหลด WeChat ให้พ่อแม่ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามอยู่ๆเกิด ไลน์ ใช้ไม่ได้ขึ้นมา หรือว่าซิมทูไฟที่เราซื้อไปหมดวันแล้ว แล้วเรายังไม่ชินกับการใช้ซิมที่จีน เราสามารถคุยกับพ่อแม่ผ่าน WeChat ได้เลย ซึ่ง WeChat ก็ค่อนข้างเสถียรเหมือนกันนะคะ ปิงมีสอนสมัคร WeChat ไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูในคลิปนั้นได้ สมัครให้พ่อแม่ติดเครื่องไว้เลย แล้วก็ลองพิมพ์ส่งหากันดูนะคะ ว่าโอเคมันใช้ได้ปกติ พอไปถึงเมื่อที่เมืองจีนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาเราสามารถใช้ WeChat ในการติดต่อพ่อแม่ได้นะคะ เออ แล้วถ้าเกิด WeChat ใช้ไม่ได้ทำยังไงนะคะ มันมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรได้ ถ้าซื้อซิมจีนที่นู่นแล้วโทรกลับมาไทยก็โทรได้นะคะ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากในการโทรต่างประเทศสมัยนี้ <laughs> แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าแนะนำให้โหลด WeChat ให้คนในบ้านนะคะ เพื่อที่ว่าเราเผื่อฉุกเฉินเอาไว้ว่าเราจะติดต่อเขาไม่ได้นะคะ ต่อไป Baidu Map เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าอยู่ที่จีน Baidu Map เสถียรที่สุดใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเปิด วี พี เอ็น ใช้ได้ปกติเลย แต่ถ้า Google Map ทุกคนจะต้องเปิด วี พี เอ็น และไม่ค่อยเสถียรนะคะ ไม่แนะนำ ต่อไปจะเป็นแอปรถไฟใต้ดินนะคะ เดี๋ยวจะแปะขึ้นให้ด้านนี้ จริงๆแล้วมีหลายแอป ทุกคนสามารถเลือกได้ พิมพ์คำว่า Shanghai Metro นะคะ ใน App Store ได้เลย ก็โหลดมา อาจจะโหลดมาเผื่อสักสองอัน เพราะว่าพอไปถึงแล้วอ่ะ บางที เราใช้แอปนี้ไม่ชิน แอปนี้ชินกว่า แอปนี้ใช้ง่ายกว่าอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ ก็โหลดมาเผื่อไว้สักสองอัน แล้วเดี๋ยวพอไปถึงที่นู่นอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรับตัวได้เองนะคะ แล้วก็แบบไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะใช้ชีวิตลำบาก จริงๆทุกคนที่กังวลและไม่เคยไปเรียนเมืองนอกเลย หรือว่าคิดว่าไปอยู่เมืองจีนแล้วมันจะลำบากนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าหนึ่งอ่ะเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองใหญ่นะคะ แล้วก็ปิงเองอยู่มานานหลายปีแล้ว ปิงให้คำแนะนำได้ตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวปิงเองอ่ะไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่ต้องกังวลอะไรเลย ก็แค่พาตัวเองแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดที่ปิงได้บอกในคลิปนี้ที่เป็นของจำเป็นส่วนตัวนะคะ ไปด้วยกันที่นู่นแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเดี๋ยวปิงไปแก้ไขให้หน้างานนะคะ ต่อไปใครที่ไปเรียนภาษาที่นู่นโดยที่ว่ายังไม่เคยมีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกังวลว่าจะใช้ชีวิตยากลำบากยังไงนะคะ ก็โหลดแอปแปลภาษามาได้เลย ป่ายตู้ Translate นะคะ ปิงว่าอันนี้น่าจะใช้ได้ดีที่สุดป่ายตู้ Translate มันจะเสถียรที่สุดนะคะ แล้วก็มีแอปหนึ่งที่ปิงใช้เอาไว้แปลคำศัพท์นะ จะเป็นชื่อแอป พี แอล อี ซี โอ นะคะ อันนี้เลยปิงใช้นี้ตลอด มันเป็นแอปที่เป็นภาษาจีนแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่ามันจะมีแอปที่เป็นไทยจีนด้วยก็มีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ปิงใช้ป่ายตู้ Translate กับแอปนี้นะคะ ใครสะดวกใช้แอปไหนก็พิมพ์ใน App Store ได้เลยว่าเป็นเอ่อ Chinese อะไรอย่างเงี้ย ก็โหลดโหลดเผื่อไว้ได้นะคะ ว่าตัวเองจะชินใช้กับแอปไหน ต่อไปอันที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยก็คือ วี พี เอ็น นะคะ ซึ่งจริงๆ วี พี เอ็น อะตอนนี้ปิงไม่รู้ว่าแอป วี พี เอ็น แอปไหนเป็นแอปที่ใช้ดีที่สุดตอนนี้ แต่ว่าให้โหลดไปหลายๆอันนะคะ ตอนปิงอะปิงก็โหลด วี พี เอ็น หลายอันมาก เพราะว่าพอไปถึงอะบางแอปมันจะใช้ไม่ได้ หนึ่ง บางแอปต้องเสียตังค์สอง สมัยก่อนปิงใช้แบบ วี พี เอ็น ฟรีนะคะ คือมันจะมีแบบแอปที่ให้ใช้ฟรีได้ แต่ตอนนี้ปิงไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปรอบนี้เดี๋ยวจะลองดูให้อีกทีนึงนะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถโหลด วี พี เอ็น เผื่อไว้ได้เลยหลายๆแอปนะคะ แล้วมันจะมี วี พี เอ็น แบบเสียตังค์ด้วย ทุกคนก็ลองโหลดเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอไปถึงที่นู่นอะค่อยไปลองใช้ดูว่าอันไหนใช้ได้นะคะ แล้วก็จริงๆอะมันจะมีนักเรียนไทยที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว เขาใช้ชีวิตอยู่แล้วที่นู่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวปิงจะจัดการเรื่องนี้ให้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราได้เล่นโซเชียลมีเดียแน่นอนค่ะ ต่อไปแอปช้อปปิ้งต่างๆก็โหลดไปนะคะ เผื่อไว้แอปเถาเป่า แอปหนึ่งหกแปดแปดนะคะ โหลดเผื่อไปได้เลย เพราะว่าไปถึงที่นู่นทุกคนช้อปปิ้งแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าของถูกมาก แล้วก็ช้อปปิ้งสะดวกสบายมากเวอร์ ต่อไปนะคะก็คือ ของใช้ส่วนตัวที่ขาดไม่ได้นั่นเองนะคะ ปิงจะบอกก่อนว่าการที่ไปเนี่ยของใช้ส่วนตัวอย่างที่บอกก็คืออย่างเช่นของที่จำเป็นจะต้องเป็นอันนี้เท่านั้น ฉันจะต้องใช้อันนี้เท่านั้น หรือแบบผ้าห่มเน่าผืนนี้เท่านั้นที่ไปแล้วจะต้องนอน ถ้าไม่มีจะนอนไม่หลับเลย หรือถ้าไม่มีจะใช้ชีวิตไม่ได้เลย อะไรเงี้ย หรือแบบชุดชั้นในอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเอาไปด้วย เพราะว่าไม่ต้องไปหาเอาดาบหน้าข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวที่จำเป็น เอ่อ ถ้าสมมติว่าทุกคนบอกว่า อ๋อ ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นคือแชมพู สบู่ อะไรเงี้ย จริงๆแล้วที่นู่นนะมีขายเหมือนที่ไทยหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดในข้อต่อไปเช่นเดียวกัน ที่นู่นมีขายของที่เหมือนไทยหมดเลย ปกติปิงไปอ่ะปิงไม่พกแชมพูสบู่ผ้าอนามัยอะไรไม่พกเลย เพราะว่าไปถึงที่นู่นมันมีทุกอย่างเหมือนกันเดะเลย ยี่ห้อเดียวกันเลยอะไรเงี้ย ปิงก็เลยไม่ได้ซื้อไปหนึ่งคือเปลืองน้ำหนักที่เราจะต้องโหลดขึ้นไปนะคะ เราต้องซื้อน้ำหนักใช่ไหม แล้วพวกแชมพูสบู่เนี่ยมันหนักค่อนข้างหนักเลย เราก็เลยไม่เคยพกไปเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะแบกของเยอะมากทุกคน <laughs> โอเค อันนี้คือข้อของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นนะคะ ก็รวมๆเลย อย่างที่บอกอะไรที่จำเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ เอาไปค่ะ ต่อไปถ้าสมมติว่าใครที่ไปเรียนภาษาเป็นวัยทำงานเนาะ เป็นวัยทำงานอาจจะมีเอกสารแบบว่ารับรองการทำงานอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะปิงแค่ให้พกไปเผื่อเฉยๆนะคะ เพราะว่าถ้าวีซ่าผ่านแล้วคือไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตมที่นู่นคือไม่ได้ยากอยู่แล้วนะคะ ก็เข้าออกง่าย แล้วเราก็มีวีซ่านักเรียนปกติ ได้รับอีเมลจากมหาลัยปกติไม่ต้องกังวลเลย แต่ว่าที่ปิงให้พกไปเนี่ยอาจจะพกไปเผื่อเฉยๆ ต่อไป ทุกคนจะสงสัยไหมว่าฉันจะพกเสื้อผ้าไปเท่าไหร่ดี แล้วตอนนี้อากาศเท่าไหร่ เราจะเอาอะไรยังไงไปนะคะ ก็ขอบอกก่อนเลยว่าจริงๆถ้าใครเคยไปเมืองจีนมาแล้ว หรือใครเคยไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้มาแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่ามันเจริญรุ่งเรืองมากเวอร์ เป็นที่ที่แบบว่ามีทุกอย่างขายเหมือนเมืองไทยเลย บางทีมากกว่าด้วยนะคะ ทุกแบรนด์ในห้างก็คือมี Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม Zara มีทุกแบรนด์เหมือนเหมือนกันราคาใกล้ๆกันเลย บางทีที่นู่นเนี่ยเซลล์ถูกกว่าด้วยนะคะ ก็เสื้อผ้าเนี่ยพกเท่าที่จำเป็นไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอไปถึงที่นู่นน่ะ จริงๆใครอยู่สี่เดือนไม่อยากซื้อเลยก็ก็ได้ แต่ก็พกไปไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่ามันจะหนัก แล้วมันก็จะแบบว่าตอนแบกกลับมันก็จะก็จะหนักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไปอยู่แบบว่าหนึ่งปี จริงๆสี่เดือนปิงว่าไปก็ซื้อได้นะ เพราะตอนนั้นปิงไปปิงก็ไปซื้อที่นู่น ปิงจะพกไปเฉพาะที่ใช้แบบดาบหน้าไปก่อน แบบว่าเสื้อสักสี่ห้าตัวกางเกงสี่ห้าตัว แล้วก็เสื้อหนาวอะไรเงี้ย ไปช่วงเวลาอากาศเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าขาดเหลืออะไรไปซื้อเอาที่นู่น ซึ่งจริงๆแล้วอะถาเป่าที่นู่นก็ถูกมาก ปิงเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะไปช้อปปิ้งที่นู่นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็มีตึกที่เป็นคล้ายๆประตูน้ำของบ้านเรานะคะ เป็นตึกขายเสื้อผ้าของถูกที่ไม่ได้เป็นของแบรนด์นะคะ ก็มีเหมือนกันที่นู่น ทำให้ปิงก็จะบอกว่าเสื้อผ้าไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะนะคะ ไม่ต้องแบกข้าวของทั้งหมดที่นี่ไปอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวไปที่นู่นจะได้มีเผื่อที่ให้ช้อปปิ้งได้นะคะ แล้วก็ได้ซื้อของได้ไปเดินเล่นอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบกไปทั้งหมด เดี๋ยวมันก็จะเยอะเกินนะคะ แบบปกติน้ำหนักมันจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันที่นู่นค่ะ มีเหมือนที่ไทยหมดเลยนะคะ ปิงชอบมากที่นู่น ก็คือ Zara เอช แอนด์ เอ็ม จริงๆที่นู่นอะ Zara เวลาเซลล์อะจะถูกกว่าที่ไทยนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย แต่ว่าตอนไม่เซลล์ก็ราคาพอๆกันเลย ฉะนั้นทุกคนก็สามารถไปช้อปปิ้งที่นู่นได้ แล้วก็ตึกแพลตินัมที่นู่นเนี่ยก็คือเลิศเลิศค่ะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใครไปก็ช้อปปิ้งกันได้ ต่อไปของใช้ส่วนตัว ยาสระผม สบู่ แชมพูต่างๆนะคะ ที่นู่นมีขายหมดเลยเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ก็ในซูเปอร์ซูเปอร์ก็ใหญ่มาก มีทุกแบรนด์ที่ในซูเปอร์เมืองไทยมีนะคะ แต่ว่าใครที่อย่างเช่นใช้ของหมอ ใช้ของโรงพยาบาล รักษาสิว หรือว่า เป็นแบรนด์แบบเฉพาะทางจริงๆ หรือเป็นแบรนด์ไทย หรือแบบว่าต้องแบรนด์นี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย สามารถพกไปได้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ขนาดนั้นให้แนะนำไปซื้อที่นู่นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนึ่งมันหนัก แล้วสองมันเป็นของใช้ที่แบบ ถ้าสมมติเราเราไปสี่เดือนนะเราพกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องพกไปสองขวดสามขวดอะไรเงี้ย มันก็จะแบบค่อนข้างกินพื้นที่แล้วก็กินน้ำหนักในกระเป๋าเดินทางของเรา แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าตอนปิงอ่ะก็คือปิงไปซื้อที่นู่นหมดเลย เพราะว่าแชมพูสบู่อะไรก็คือใช้แบรนด์ปกติในซูเปอร์อยู่แล้ว ผ้าผ้าอนามงอนามัยก็คือใช้แบรนด์ปกติ สีฟ้าสีเขียวอะไรอยู่แล้วนะคะ ที่นู่นมีขายหมดทุกอย่างเลย ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ สุดท้ายนี้ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ทุกคนก็ดูเวลา flight ให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปเรียนที่เมืองจีนกันค่ะ ส่วนใครที่ไปกับเอเจนซี่ของปิงนะคะ Goshanghai ก็ยินดีด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไปแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางกุมภานี้เปิดเทอมมีนานี้นะคะ ตอนคลิปนี้ออกไปก็น่าจะใกล้ๆเดินทางแล้วนะคะ ก็ไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวปิงจะทำคลิปมาให้ดูบรรยากาศนะคะ แล้วเราเนี่ยขอ พี อาร์ นิดนึงกำลังจะเปิด Summer Camp ช่วงเดือนเมษายนนะคะ ใครที่ว่างอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานหรือว่า gap year ใดๆก็ตามสามารถไป Summer Camp กับปิงได้ Summer Camp เนี่ยมีตั้งแต่ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ ห้า อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีช่วงเดือนกรกฎาคมก็มีด้วยเหมือนกัน แนะนำให้ติดตามเพจนะคะ ก็เพจ Facebook ไอ จี ได้เลยนะคะ จะมีบอกข่าวสารตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้เก็บค่าบริการค่าธรรมเนียมอะไรแต่อย่างใดนะคะ ถ้าเป็นตัวเรียนภาษา สี่ เดือน หนึ่ง ปี หรือว่าปอตรีปอโทนะคะ ก็คือปิงอะ co กับมหาลัย มีการเซ็นสัญญากับมหาลัยถูกต้องเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะพาทุกคนไปก็เลยไม่ได้เก็บค่าบริการ ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมอะไรแต่อย่างใดนะคะ ก็เหมือนปิง service ให้แล้วก็ไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งจริงๆใครที่ไปกับปิงช่วงแรกๆเนี่ยจะดีนะคะ เพราะปิงไปด้วย แต่ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะปิงอาจจะไม่ได้ไปเองทุกทริป แต่ว่าดูแลดีเยี่ยงคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ ไปเรียนจีนก็ไปกับ Goshanghai นะคะ เป็นบริษัทเอเจนซี่ของปิงเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำที่เซี่ยงไฮ้เป็นหลัก แต่ว่าอนาคตจะมีหลายเมืองนะคะ แล้วก็จะมีมหาลัยต่างๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ปิงขอทำตรงหัวก่อน เป็นมหาลัยที่ปิงเรียนมา แปด ปีนะคะ ก็เลยอยากจะทำมหาลัยนี้ก่อน แล้วก็จะค่อยๆมีมหาลัยอื่นเพิ่มเติมนะคะ ดูแลดีทุกมหาลัยเหมือนเดิมนะคะ ใครอยากจะไปเรียนที่เมืองจีน ไม่ว่าจะเป็นอายุน้อย อายุมาก วัยทำงานแล้ว หรืออะไรนะคะ ก็สามารถทักเพจมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ แล้วก็หาเวลาที่ว่าง ดูระยะเวลาที่ปิงเปิด ส่วนใหญ่ที่ปิงเปิด Summer Camp เนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่ปิงคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นวันหยุด แล้วก็ว่างพอดี ปิงก็เลยเปิด Summer Camp เพื่อไปที่นู่นด้วยกันนะคะ แล้วใน Summer Camp เนี่ยเสาร์อาทิตย์ปิงก็จะพาไปเที่ยวด้วย ก็เลยจะมีไปเที่ยวในเมืองเซี่ยงไฮ้ หรือว่าจะไปเที่ยวต่างเมืองแบบเมืองข้างๆซูโจวหางโจวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดตามเพจ Facebook ไอ จี ไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ดูข่าวสารต่างๆได้ ก็ยังไงใครสนใจจะไปเรียนจีนก็ทักไปสอบถามน้องก่อนได้นะคะ คลิปนี้ปิงก็มาบอกแล้วนะคะ ว่าการเตรียมตัวไปเรียนที่เมืองจีนนะต้องเตรียมอะไรบ้าง ยังไงใครจะไปเรียนเมืองจีนก็เตรียมตัวกันไปนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าปิงพูดขาดเกินตรงไหนหรือมีอะไรที่ต้องเตรียมเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะ อันนี้ก็เป็นเท่าที่ปิงคิดได้ในตอนนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ปิงเตรียมไปสมัยก่อนที่ปิงไปเรียนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Pingpingchu นี้ด้วยนะคะ มี ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยนะทุกคนไปติดตามได้นะคะ เป็นของปิงเอง วันนี้ปิงก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายใครที่กำลังจะไปเรียนจีนก็ขอให้สนุกกับการไปเรียนภาษาจีนนะคะภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ว่าต้องพยายามนิดหน่อยนะคะแต่ทางที่ดีก็มากับเอเจนซี่ปิงได้นะคะ Goshanghai ค่ะอ๋อ ขอพี่อีกเรื่องนึงปิงมีขายคอร์สเรียนภาษาจีนด้วยนะคะคอร์สเรียนภาษาจีนปูพื้นฐานไปก่อนใครที่กำลังจะไปเรียนที่เมืองจีนน่ะก็สามารถปูพื้นฐานไปก่อนได้นะคะเพราะว่าราคาคอร์สเรียนปิงอะหลักร้อยยังไงใครสนใจก็อยู่ในเพจ Goshanghai เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ปิงก็ไปแล้วบ๊ายบาย